แกเอาไปใช่ไหม
ก็บอกไม่ได้เอาไปไง
ก็แกรู้อยู่คนเดียวนี่
ได้ให้พวกแกอย่าทะเลาะกัน
แกก็รู้
อะไรครับเนี่ย มีปัญหาอะไรกัน พวกเธอสามคนนะ ตามครูมานี่เลย อ่ะในเรื่องมันเป็นยังไงไหนลองเล่ามาดูสิ
สร้อยคอหนูหายค่ะ
พวกหนูไม่ได้เอาไปนะคะครู
มีสองคนนี้ค่ะที่รู้
แต่พวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออเดี๋ยวก็โดนครูลิฟหรอก ใช่ใช่
เราลืมถอดอ่ะ ถอดให้เราหน่อยสิ
เก็บดีๆนะแก ถ้าหายคงว้าวุ่นเลย
แล้วหายที่ไหน รู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าใส่ไว้ในกระเป๋า
แต่สองคนนี้ใช่ไหมที่เป็นคนรู้ว่าอยู่ตรงไหน มีแค่สองคนนี้ใช่ไหม
แต่พวกเราไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
อืม มีอะไรก็พูดกันดีๆ ทำไมต้องทะเลาะกันด้วย อ่าลักษณะเป็นยังไง มันเก็บไว้ในกล่องในถุงในหรือเป็นสร้อยเปล่าๆเลย
ในกล่องค่ะ
กล่องเป็นยังไง
วงกลม
ข้าวแกงอร่อยไหมข้าวแกง
ไม่เลย ข้าวก็แข็ง
บูดก็บูดเขียบตดทั้งวันละฉัน เอ๊ะพวกแกฉันเจออะไรอ่ะ เจอทองรวยแล้ว
ทำไมเป็นคนแบบนี้นิสัยก็ไม่ดีแถมยังอยู่ไม่สวยอีก
แกบูลลี่ฉันเหรอ
เปล่าฉันพูดเล่นน่ะ
เอาไปคืนครูดีกว่า ครูเพิ่งสอนเมื่อเช้าเองเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต
อุ๊ยไปกันเถอะ
คราวหลัง มีอะไรก็ค่อยพูดค่อยๆจากัน อย่าใช้อารมณ์แก้ไขปัญหา นี่ดีนะครับ ที่เพื่อนของเราเจอแล้วนำมาคืนคุณครู เพื่อนของเรามีคุณธรรม จริยธรรม ความซื่อสัตย์และสุจริต ลองคิดดูสิครับว่า ถ้ามันหายขึ้นมาจริงๆ เราจะเดือดร้อนแค่ไหน สำหรับวันนี้ ทุกคนเคลียร์นะครับ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรติดค้างนะครับ
ไม่มีค่ะ
อ่ะ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณธรรมคือเครื่องหมายของคนดี หากเราทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีคุณธรรม จะทำให้สังคมนี้น่าอยู่ และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข